เอาเอาเอารปภโอ้โหเดินมาแต่ไกลเลย จอดปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ย และนี่คือ MixRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น สวัสดีครับผม MixRR คลิปนี้สั้นๆนะฮะ นี่ครับกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางไปโรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ
จอดแน่นๆ
ซึ่งซึ่งไม่เคยไปมาก่อนนะฮะ ก็ไปแล้วอาจจะมึนๆนะฮะ นะครับ เราออกเดินทางครับ เนี่ยจากที่ทำงาน พระอาทิตย์นี่อยู่บนหัวเลยฮะ ยังร้อนนะฮะ ออกมาตอนประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับ นี่ฮะ ลองสังเกตดูนะฮะ แถวที่ทำงานผมนี่
รถกันนะ
คนมานั่งปิกนิกกันเต็มเลยเนี่ย โอ้โห นี่นั่งทำอะไรกันเนี่ย เสื้อน้ำเงินนะ <laughs> ม็อบม็อบ อ้าว อะไรเนี่ย ยังไม่ทันไปแล้ว เข็นถอยหลังแล้ว เอ๊ย ยังไงครับ
ล้อมเหรอ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเนาะ
โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวนะ
เออถึงได้เข็นกลับมา
มัน มันแดง
ขี่มาเรื่อยๆฮะ เออ แต่ไม่เคยมานะ โรงพยาบาลนี้ แต่เปิดแมปครั้งเดียวแล้วก็ขี่ออกมาเลยฮะ เออ วาร์ปไปโรงพยาบาลเลยนะ <laughs> แม่งมีอยู่อันเดียวจริงๆอันนี้ อืม
เฮ้ยโรงพยาบาลอยู่นี่
เออ นั่นแหละ ถึงแล้ว
โรงพยาบาล Mission Complete
mission complete เลย เพิ่งจะมาถึงยัง complete เลยแล้ว กูจะไปที่ไหนดีฮะ <laughs> เออ มีปากก็ถามครับผม
อ๋อพี่เขามาใจมาไซค์จอดไหนได้ครับ
มอไซค์ตรงไปเสร็จเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
รู้เรื่องครับ เออ เวลาใครไปที่ไม่เคยไปก็ ก็ถามเอานะฮะ
ไปตรงไปเสร็จเลี้ยวซ้าย
ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็อยู่หลังโรงพยาบาลนะ อ่า เลี้ยวซ้าย
อืม
ดูลึกลับเหมือนกันนะ
หาทางออกนะ
ผมก็ยังหาไม่เจอ อ่า นี่ไง เจอแล้ว เสียบรูไหนแล้วครับเนี่ย นี่ ว่างเป็นเอเคอร์ครับ เสียบได้เลย สำหรับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะฮะ ก็ขาตั้งสูงครับ เนี่ย ผมก็เลยต้องหาที่จอดที่มันเรียบๆ มั่นคงหน่อยครับ เออ ใครขี่ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ จะรู้ครับ ขาตั้งสูงมากเลย รถนี่แทบจะตั้งฉาก เอาเอาเอารปภโอ้โหเดินมาแต่ไกลเลยจอดปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ยเอ้ยทำอะไรผิดปะเนี่ย
ฮะ
ออกสอง ออกอ๋อ <laughs> ออกสองนี่หมายถึงท่อโธ
อ๋อใช่ออก่สองเลยครับ
นะออกสองไปเลยนะเออนึกว่าบอกออกไปเลยนะ
ท่อคู่ วันนี้มันติดมากับรถเลยครับ
นี่นี่อ๋อ พี่รปภเห็นท่อคู่ครับเออของเจ้า ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ อาร์นะ
มัน
เออท่อคู่นะมันก็เลยสงสัยว่ามันออกคู่เลยเปล่าออกสอง
อ๋อ ออกสอง มา มาจากศูนย์
ออกสองเลยเปล่า
ถ้าขับเบาๆมันจะออกข้อเดียว
ผมก็เลยบอกเลยของจริงเนี่ยของจริงเนี่ย
แต่ว่าถ้าขับร่องสูงมันจะเหมือนยิงตรงครับ
ท่อติดรถเนี่ยของจริงออกคู่เลยเนี่ย
ฮะ อ๋อใช่ออกสองเลยครับ ท่อคู่ วันนี้มันติดมากับรถเลยครับ มัน อ๋อ ออกสองมา มาจากศูนย์ถ้าขับเบาๆมันจะออกข้อเดียว แต่ว่าถ้าขับร่องสูงมันจะเหมือนยิงตรงครับ <laughs> ไม่หลอกไม่หลอกของจริงครับ
ของจริงพี่เราพอสงสัยว่าเอ้ยเป็นท่อหลอกหรือเปล่าครับผมก็บอกเลยว่าเป็นท่อติดรถครับ
วันนี้
อืมท่อติดรถเลยของจริงออกสองแน่นอน ออกทั้งบนทั้งล่างครับผมไม่ใช่หวยนะ
ทางเข้าโรงพยาบาล
<laughs> เออนะตอนแรกก็ตกใจไปเลยนึกว่าเอ้ยเขามาไล่เราเปล่าวะจอดตรงนี้ไม่ได้นะเออ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ mixrr คลิปนี้สั้นๆครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับ
หาทางออกกัน
โอ้ดีใจมากเลยนะ
มันน่าจะซับซ้อนนะ
อ่าสำหรับ mixrr Today ในคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละฮะ
ทางออก ลานจอดทางออกไอ้ทางออก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ออก
วันนี้ผมแล้วก็พี่แมวดุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
นี่โรงพยาบาลเหรอเนี่ย
แล้วพบกันใหม่
รู้สึกเหมือน
สวัสดี
มามาเที่ยวคาเฟ่ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้โอเค ไม่เคยมา <laughs>